เอ้า
อืม
คุณบอกกูบอก character โดดเด่นมึงหนวดมึงหายไปไหนอะ
เดี๋ยวหน้าแกะ
เหมือนมันด่ากูเลยอะ คุณเล่นกองหลังใช่ไหม
ใช่ครับ
เหรอไอดอลคุณคือใคร
แฮร์รี่เคน
มึงเป็นกองหลัง แต่ไอดอลคือ
แฮร์รี่เคน
โอเค
เฮ้ย
โอ้ย หลงเลยอ่ะ
ไม่กองหลังตัวนี้เก่งนะต้องบอกไว้ก่อนถ้าหลบได้
หลง ผมหลงอ่ะ
บูมเฮ้ยโอเค สามคะแนนมาเลย
ขอเข้าก่อนพี่
เฮ้ย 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 สามแต้มมา คิดว่าสกอร์เกมนี้จบเท่าไหร่
เจ็ดสอง
อุ้ยเฮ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 ้ยคุณคุณนะ
เอาเอา
สวัสดีจ้ะแฟนๆ FC Online ทุกคนนะจ๊ะ เจอเจ๊ดำคนดีคนเดิมเช่นเคยนะ วันนี้บอกเลยคอนเทนต์นี้สุดติ่ง ring my bell มากเลยนะจ๊ะ กับการพาตัวแทนประเทศไทย ห้า ทีมนะ ที่ได้โควต้าไปแข่งขัน FC Online Pro Champions Cup ที่มหานครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะจ๊ะ วันนี้เจ๊ดำจะพาทั้ง ห้า ทีมจำนวน สิบ คนเนี่ยไปทำกิจกรรมทั้งวันเลยตั้งแต่เที่ยงไปถึงดึกเลย รอดูใครที่เข้ามาแล้วตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มของเราด้วยนะจ๊ะ กับ FC Online นั่นเองวันนี้มันแน่นอนไปดูกันเลย เดี๋ยวจะพาไปตะเวนรับนักแข่ง เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ใครจะขึ้นรถกับเจ๊ดำบ้าง รถตู้มหาสนุกมันแน่นอนทั้งวันยาวไป รับขึ้นมาเรียบร้อยกับคู่แรกของเราทีดีคีและไมเคิลศูนย์สี่ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไมเคิลเคยนั่งรถตู้แบบมหาสนุกไหมรถตู้สั่นได้อะไรอย่างเงี้ยไหม ไม่มีนะ
ไม่มี
คุณเตรียมตัวมาพร้อมแค่ไหนวันนี้
มันเสียหน้าน้อยที่สุดแล้ว ในฐานะนักแข่งเกมบอล
ไม่เราเตะลูกนี้ก็ต้อง เอาหน่อยอ่ะ
เอ้ยเอาหน่อย
เอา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 
เอาไอคนนึงบอกขอเสียหน้าน้อยนะบอกเฮ้ยต้องเอาหน่อย ไม่ได้กดดันนะแต่ทีดีคีเนี่ยเป็นลูกชายจ่าเม้ง ซึ่งตอนนี้จ่าเม้งซัมเมอร์ฮิลเนี่ยกำลังพาชาวเลาะหน่อไม้เนี่ยโอ้โหแบบมาแรงมากเดี๋ยววันนี้มาดูว่าคีนจะใช้คำแนะนำของจ่าเม้งได้หรือเปล่าส่วนเคิลบอกต้องเอาหน่อย
เรา
ปกติเคิลเล่นตำแหน่งอะไร
เป็นกองหลังครับ
กองหลังเหรอขวัญใจคุณเลยกองหลังในใจคุณคือใคร
ฟันไดเลยนะฟันได
เอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
มาไหนเลยเหรอ
มันเล่นตัว meta ของเกมเลยว่ะ
เน้นเน้นทางบอลไง
เออเล่น
ตัว meta ของเกมอ๋อทางบอลดีทางบ้านอ่ะ
เน้นทางบอลดีไง ทางบ้านดีด้วยแล้วกัน
ตอนรับขึ้นรถของเราบาร์หกเก้าจากแกรส นี่ก็เป็นหนึ่งคนที่ต้องบอกว่า character บุคลิกนี่โดดเด่นแต่ไหนแต่ไรแล้วเอ้า
อืม
คุณบอกกูบอก character โดดเด่นมึงหนวดมึงหายไปไหนอะ
เดี๋ยวหน้าแกะ
เหมือนมันด่ากูเลยอะ คุณเตะบอลนี่คุณเล่นตำแหน่งอะไร
ส่วนใหญ่ผมเล่นเป็นประตู
โกเหรอโกรูหนูหรือโกปกติ
เราเล่นเราเล่น
ไอ้บ้า
เราเล่นเป็นกองกลางกองกลาง
อ๋อกูเลยจะถามเลยพูดจริงปะเนี่ย สไตล์การเล่นคุณนี่เป็นแนวไหน
เอ็นโกโลกองเต้
โอ้ยตัวตัดเกมแล้วทำไมคุณไม่ชอบเฟร็ดไม่ชอบอะไรเงี้ยเฟร็ดก็เก่งนะ
อืม
ใครอะ ทีมอะไร
อ่าพูดอะไรเกรงใจพี่คีนเขาด้วย นี่เสื้อใหม่ต้องอวดหน่อยว่ะคิวครับบูมแล้วก็ทัวร์สวัสดีจ้าดีจ้าดีจ้าในช่วงหลังปีสองปีมานี่ก็โอ้โหติด top top ของประเทศตลอดแล้วนี่ก็เป็นตัวแทนไปแข่งครั้งนี้ด้วยจากชลบุรีใช่ไหมถามบูมก่อน เล่นตำแหน่งอะไรฟุตบอล
เล่นกองหลัง
กองหลังเหรอ
เฮ้ยมีแต่หลัง
เฮ้ยขวัญใจคุณเลยกองหลังที่คุณชอบสไตล์การเล่นเขาหรือว่าคุณอยากจะเป็นเหมือนเขา
ลามอน
รามอสเหรอคุณเถื่อนแบบนั้นเลยเหรอ
ดูดัน
อ๋อดูดัน พี่ถั่ว
เล่นกลางครับ
กองกลางนี่แนวไหนแนวรับหรือตัวลุกปีกหรือยังไง
กลางสนามครับ ซี เอ็ม
อ๋อ ซี เอ็ม
นะนะ
ซี เอ็ม ใช่ไหมแล้วขวัญใจคุณคือใคร
ถ้าผมชอบจริงผมชอบเมสซี่เอ้า ถ้าพี่สาวชอบ
ซี เอ็ม
เอาไม่พี่ชอบไง
ไม่แบบว่าเล่นฟุตบอลเหมือน
ตำแหน่งการเล่น
อ๋
อ่ะ
คุณนี่เออที่คุณเล่นน่ะคุณบอกคุณเป็น
อ
ซี เอ็ม อ่ะแล้วคุณไปชอบเมสซี่
เหมือนใคร
อิเนต้า
เอา
ทีมเรามันทีมเรามันสุดยอดแล้วครับ
แป๊บนึงนะกูรู้ไหมข้างหลังสามคนเขาเป็นใครกันบ้าง
ใช่
บูโน่
อ่า
อ่าตัวปั้นเกมแล้วก็มีหน้าที่ยั่วเพื่อน ไมเคิลศูนย์สี่นี่เล่นกองหลังเหมือนกัน
ครับ
สูงทะลุที่เป็นโก จากไฮดราอีสปอร์ตใช่ไหม
ใช่ครับ
เสียบเลยน้ำตัวหน่อย
แม็กเวลครับ
แม็กเวล
ผมกินกองครับ
เอ็ดกองเดี๋ยวคืนนี้ต้องเตะบอลด้วย
ครับ
แม็กเวลเล่นตำแหน่งอะไร
เล่นกลางครับ
กลางเหรอขวัญใจคุณคือใคร
เจอราร์ดครับ
เฮ้ยซีวีจีเหรอ
ครับ
เนโคงเหรอ
ครับ
เจอหลาดที่เขาเล่นแบบว่าเขาเลยดุดันเพราะวันนี้เล่นแบบกระชับมิตรคุณต้องระมัดระวังด้วย
ลื่น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใส่กันเองดิ
เฮ้ย
จริงวะเนี่ย
แม็กเวลพูดเองนะเจ๊เปล่านะเจ๊แค่ล่อซื้อนะกองอ่ะกองเล่นตำแหน่งอะไร
ผมเล่นปีกขวากองหน้าได้หมดแล้ว
ก็คือปีกขวากับแนวรุกฝั่งขวา
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วขวัญใจคุณคือใคร
ลามินยามาครับ
โอ้โห
ผมใช้รองเท้ารุ่นเดียวเขาด้วย เอฟ ห้าสิบ
เอาแล้วเป็นเรื่องแล้ววันนี้ สองคนขึ้นมาแล้วอันนี้สิริบัญยศกับโตโต้
สวัสดีครับ
ถามโตโต้ก่อนเล่นตำแหน่งอะไร
ครับ เอาขอเป็นโกแล้วกันครับเอาถุงมือมา
เฮ้ย เอาแล้วเรามีโกแล้ว
ทีม ทีม
เรามีโกแล้วทีนี้เรารอดแล้วเอาที่คุณเอาถุงมือมาคุณเป็นโกใช่ไหมวันนี้
ครับ
ขวัญใจคุณไอดอลคุณในการเล่นเป็นผู้รักษาประตูคือใคร
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเหรอที่แบบ
ที่ผมเป็นโกเพราะเหนื่อยครับวิ่งไม่ไหวครับ
แล้วถ้าสมมติอย่างโกในเกมเราเนี่ย FC Online เนี่ยคุณจะแนะนำแฟนๆให้ใครเป็นใครดีเป็นแพ็คไหนปีไหน
น่าจะวันเดอร์ซากูตัวครับประหยัดประหยัดหน่อย เอฟ พี น้อยๆหน่อยก็อาเรโอล่าเชสนี่อะไรประมาณนี้ครับ
โอ้ยโอเคส่วนคุณยศ
ครับผม
สิริปัญยศของเรานี่ก็คุณเล่นกองหลังใช่ไหม
ใช่ครับ
เหรอไอดอลคุณคือใคร
แฮร์รี่เคน
มึงเป็นกองหลังแต่ไอดอลคือ
แฮร์รี่เคน
โอเคถ้ากองหลังถ้าในฐานะกองหลังอ่ะคุณชอบใคร
ชอบฝั่งดาเฟน
อ้าวก็ยังโอเคเชียร์สเปอร์
ถ้าเปิดได้แชมป์ล่าสุด
สเปอร์ได้แชมป์ล่าสุดตอนไหนคือ
ผมอยากรู้
เผลอๆมันจะไม่เกิดเลยมั้ง <laughs> ตอนนี้ครบทีมแล้วเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นไงต่อแต่กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องเพราะนั้นเดี๋ยวพาน้องๆไปหาอะไรกินกันก่อนกันแล้วกันนะจ๊ะไป ถึงเรียบร้อยจ้ะร้านอาหารที่เราพาน้องๆมากินกันก่อนเสริมพลังก่อนก่อนที่จะไปทำ challenge ที่สนามบอลแล้วก็ปิดท้ายด้วยการลุยศาลาธรรมศพลีกนั่นเองโดดตบคนละสิบทีก่อนก่อนได้กิน ไม่ได้แล้วหิวแล้วไปไปหิวเหมือนกันหิวเหมือนกันไปมามาตามมาตามมา นั่งโต๊ะเรียบร้อยเดี๋ยวคุยกันก่อนเริ่มที่ Advice ก่อนเปลี่ยนชื่อทีมแต่ว่าก็ยังเป็น line up เดิมไอความรู้สึกมันเปลี่ยนไปไหม
ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เข้าร่วมแข่งขัน
แต่ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะตามใดที่คุณตื่นเต้นแปลว่าคุณยังมีไฟมี
ครับ
passion กับมันอยู่
ครับ
มันก็เหมือนเดิมนะเพราะว่าด้วยด้วยความที่เป็น
อืม
line-up เดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยยังมั่นใจเหมือนเดิม
อ่า ยังมั่นใจเหมือนเดิมไปที่ชลบุรีบ้างครั้งที่เท่าไหร่บูมครั้งแรกแล้วถ้าถามคีนแนะนำน้องไงกับการเจอแบบนักแข่งต่างชาติ
รุ่นพี่ในชลบุรีอย่าง
อืม
อุเซวัตเคิลก็คงช่วยได้
อ๋อ เออเว้ย
ผมว่าก็คงช่วยได้ครับ
ก็น่าจะแนะนำกันไป
ใช่ครับ
ครั้งแรกไหมสองคนใช่ป่ะทั้งแม็กเวลทั้งไอ้กองเลยใช่ป่ะ
เอาครั้งแรก ใช่ครับ
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เตรียมตัวกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสองคน
ยี่สิบได้ครับ
ฝั่งที่ประสบการณ์สูงอย่างแกรสบ้างทำไมมันถึงแบบไประดับนานาชาติได้เกือบทุกทัวร์เลยถามถามบาสก่อน
มันเป็นเรื่องการเอาตัวรอดมากกว่า
อ่านี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่ของยอดละ
สามครับ
ครั้งที่สามใช่ไหมโต้อะ
ครับสามครับ
ครั้งที่สามเหมือนกันกับการเป็นตัวแทนประเทศใช่ไหม
ครับ
เป้าหมายเราคืออะไร
ผมก็อยากได้แชมป์เหมือนกันครับ
แชมป์นะนี่เป็นเป็นสิ่งที่ดำอยากให้แบ่งปันกับแฟนๆของ FC Online เราเพราะว่าหลายคนก็เล่นอยู่แข่งทัวร์นาเมนต์เล็กๆอยู่อยากจะมาเป็น pro player
ครับก็คงต้องมีความยืดหยุ่น เรียนรู้ในแบบทุกๆเทคนิคแท็กติกที่เราพบเจอใน
อืม อ่า ก็คือเปิดรับไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูเก่งกูเจ๋งแล้วอย่างงี้ก็คือได้หมด
ครับ
ทุกคนก็บอกฝึกซ้อมหมดแล้วผมก็เข้าวัดทำบุญบ้าง
อ๋อสายมูเหรอ
ใช่สายมู
แล้วทีนี้มูไหม
มูไม่เคยขึ้น
ส่วนยอดเนี่ยเจ๊ตอบแทนรู้เลยรู้เลยของกินต้องอร่อยถ้าไม่นับของกินมีอะไรอีกที่แบบ สิริบัญยอดมาถึงตรงนี้ได้ไม่มี ทุกอย่างคือของกิน
เยี่ยมเลย
ฝากแฟนๆด้วยนะกับทัวร์นาเมนต์นี้ยิ่งใหญ่มากๆนะ FC Pro Champions Cup นั่นเองนะจ๊ะเอ้าแล้วก็ไฟหนึ่งเรื่องคือตักข้าวให้ยอดได้แล้วยอดหิวแล้วเอาข้าวข้าวตักเลยโอเคเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อนะโอเค อิ่มเรียบร้อยพร้อมแล้วพร้อมนอน <laughs> พร้อมทำกิจกรรม challenge แล้วแต่ว่าตรงนี้มันจะไม่เหมาะนี่มันเป็นร้านอาหารเดี๋ยวเราจะไปที่สนามบอลแต่ก่อนจะไปเพื่อนรักของเจ๊วันนี้ ตะกี้ข้าวผัดหมูจานเปนี่คนเดียวเลยใช่ไหม
คนเดียวไม่หมด
ใครเป็นคนสั่ง
เจ๊
ก็คุณพูดเองบอกว่าถ้าเกิดอาหารถึงฟอร์มการเล่นคุณจะดีเจ๊ก็เลยอยากให้คุณกินไปเต็มที่ไงแล้วเดี๋ยววันนี้ทีมเรา FC Online กับศาลาธรรมศพลีกวันนี้ยิงไม่ให้ไส้แตกเลยโอเคเดี๋ยวไปทำ challenge กันนะคุณพร้อมนะ
ได้ พร้อม
ห้องน้ำอยู่นี่นะ เอาก่อนหน่อยไหม
นิดหน่อย
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูกัน อ้าวมาแล้วเรียบร้อยหลังจากกินกันอิ่มนี่ทุกคนก็เตรียมพร้อมเปลี่ยนช่วงเปลี่ยนชุดจะมาลุยกันกับการแข่งขันของเราในวันนี้ต้อนรับกับนักแข่งของเราจากหลายๆทีมที่จะรวมไปลุย FC Online Pro Champions Cup นั่นเองก็มานี่เขาแบ่งทีมมาแล้วนะก็คือสองฝั่งจะมีทั้งสองทีมทั้งห้าทีมจะแบ่งไปฝั่งละคนไล่กันไปฝั่งนี้คือคุณมีชื่อทีมไหม
ยูไนเต็ดครับ
บวกแปดยูไนเต็ดเอาแล้วเว้ยเฮ้ยเป็นเรื่องแล้วมันมีสองทางนะบวกแปดคือมันตีบวกติดกับตีบวกแตกนะของเราติดใช่ไหม
ติดครับ
โอเคบวกแปดยูไนเต็ดอ่ะฝั่งนี้ชื่อทีมเรา
ออสตาร์ FC Online สุดหล่อครับ
ไม่สุดหล่อไม่มี
อ๋อไม่นะ
สุดหล่อครับ
โอเคเขายืนยัน confirm นะ
อ่า
เกมแรกของเรานี่คือเลียนแบบท่ายากทักษะฟุตบอลของเช็คสุภโชคสารชาติซึ่งเป็นหนึ่งในตัวละครในเกมของเราล่าสุดเข้ามาเลยไทยเบสใช่ไหมพี่คีนได้ลองหรือยังเป็นไงบ้าง
ครับ เข้ามา ครับ โอ้โหลูกปั่นนี่คือ
ตัวจริงเลยปะ
แบบ signature เลยครับยิงยิงปั่นดีมากครับ
เออใช่ไหม โหดมากใช่ไหมเออแล้วฝั่งนี้มีใครลองยังลองหมดแล้วใช่ไหมเป็น
ใช่ครับ
ลองหมดแล้วครับ
ไงบ้างบูม
เก่งมากเลยครับ
เก่งใช่ไหมพี่เช็คพี่บาสเป็นไงเช็คได้ใช้ยัง
ใช่ครับ
แต่แล้วครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคนะเราโอเคใช่ไหมตอนนี้ ไหวนะโอเควันนี้เนี่ยเรามี skill move จากเช็คมาให้ทั้งสองทีมเนี่ยแข่งกันสาม move ด้วยกันและเดี๋ยวเจ๊ดำจะเป็นกรรมการตัดสินให้คะแนนมีทั้งหมดหกดาวเต็มถูกไหมเดี๋ยวจะให้คะแนนว่าใครได้กี่ดาวส่งมาฝั่งละสามคนเอาท่าแรกก่อนท่าเหมือนซีดาน turn ถ้าพูดง่ายๆคือจับปุ๊บแล้วก็เท้าขวาเท้าซ้ายปุ๊บแล้วหมุนตัวไปเลย
Technical dribbler. Technical dribbler.
คีนกับบาสหกเก้าจะซีดาน turn แข่งกันแล้วเดี๋ยวเจให้คะแนนพร้อมนะ มา เฮ้ยมา เฮ้ยโอเคนี่ซีดาน turn ของบาสหกเก้านะอ้าวดูฝั่งดีดีคีนบ้างมา
โอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
นี่ช้าอันนี้ช้า
เขาขวา
อันนี้ช้าใช่ไหมช้านะ
ไม่แต่หลบแต่หลบหลบได้
ของของผมนี่
แต่หลบได้เอาลองลองลองอันนี้นี่เหมือนเป็นกองหลังอ่ะคีนลองนี้นี่เป็นกองหลังนี่เป็นกองหลัง
ลอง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  โอ้โห เลี้ยงผ่านยังไม่กลวยไม่นี่แล้วดิ
อ่ะลองดูลองดูเขาเผื่อเขาสกัดได้
เฮ้ย
โอ้ย หลงเลยอ่ะ
ไม่กองหลังตัวนี้เก่งนะต้องบอกไว้ก่อนถ้าหลบได้
หลง ผมหลงอ่ะ
หลบได้ถือว่าเก่ง
เก่ง
โอเคบัสบัสลองทีนี้ลองทีลองทีนี้ผ่านไหม
ลองดูลองดูลองดู
ผ่านไหมลองดูดิ
เย้ เอาเอา
โอ้ย
อันนี้ขนาดไม่เก่งนะ
ขนาดนี้นะ
แป๊บนึงนะ ไอ้กองมึงมาอยู่นี่เลย เออไอ้นี่ก็เชียร์ลูกพี่เกินเหตุอันนี้ต้องให้ skill move แล้วถ้าเต็มหกดาวเนี่ยทางฝั่งบาสหกเก้าถือว่ารอบแรกนี่รวดเร็วแล้วก็พลิ้วมากเอาไปสักห้าดาวแล้วกัน
ครับ
ห้าดาวห้าดาวห้าดาว เหมือนไก่ย่างเอาไปก่อนห้าดาวนะโอเคนะ
ห้าดาวฝั่งนี้ผม
ทางฝั่งคีนี่ถือว่าทำสวย
แต่ช้า
ท่าสวยแต่มันช้าเพราะนั้นเราอาจจะขอหักสักหนึ่งดาวแล้วกันเอาไปสี่ดาว move ที่สอง ในเกมเนี่ยเขาเรียกว่าท่า rainbow ก็คือคีบบอลแล้วก็บอลข้ามหัวด้านหลังขึ้นมาข้างหน้าบวกแปดยูไนเต็ดส่งใครมา
นักคุยกับมันคุย
เฮ้ยแม็กเวลนะ FC Online All Star สุดหล่อส่งใครมา
แล้วถ้าไอ้เขินไว้เจ็ดครับ
ร้อยเจ็ดเจ็ด
บายเจ็ดเจ็ดเจ็ดดวลกับแม็กเวลเอาละ
เฮ้ยช้าด้วยอ่ะช้า
เฮ้ย
ช้าช้าด้วยอ่ะช้า
เฮ้ย
ช้าช้า
เฮ้ย
เล่นเล่นต่อด้วยเล่นต่อด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เออ เอาทีนี้ใบเจ็ดเจ็ดโชว์ให้เด็กมันดู ดู เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้อยู่กับที่อันนี้อยู่กับที่
เอ้ามัน
เฮ้ย
เข้าหัว
เออ
เอาแต่ก็
ไม่
ข้าม
ไปได้
หรอกไม่หรอกเข้าหัว
เลย
แต่ก็ไปได้แต่ก็ไปได้
ไอ้หลอกเข้าหัว
ไปได้ โอเค
อันนี้กองหลังสกัดได้เลย
กองหลังลูกหม่งได้ถ้าอยู่เฉย
อ๋อคือยืนยืนบล็อกได้เลย
ยืนเฉยๆ
ไม่แต่เมื่อกี้คือต่ำไงก็
นี่นี่นี่
เออเออเออโอ้โอ้ แป๊บนึงนะ เข้ามาเพื่อ
ลามินยาเมาไง
โอเคลามินมึงไม่ใช่ลามินอย่ามาลามินอย่าเมานะเราอะท่านี้ถือว่าเป็น rainbow ที่แม็กเวลทำแล้วสามารถเล่นต่อได้เลย
จริง
ส่วนของไบร์ทนี่ก็สวยแต่ว่าบอลมันลอยสูงทางนี้นี่เอาไปสัก
อ่า
ห้าดาวแล้วกันรวมเป็นสิบดาวแล้วนะ
ครับ
ครับผม
ฝั่งนี้เอาไปสี่ดาว
โอเค
สิบดาวต่อแปดดาวท่าสุดท้ายท่าตัดสินในเกมแรกอันนี้ไม่ยากแต่ต้องมีเพื่อนในทีมส่งให้ส่งให้เสร็จแล้วก็จะไขว้หลังปุ๊บตามที่เช็คสุภโชคสารชาติเขาทำไว้ใครเป็นคนทำท่านี้
พี่ปาไหม
เอาเสื้อสั่น
ถั่วนะเอาเจ้าซันมา สามสองพร้อมไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่
ไม่มันส่ง
ไม่
ก็ส่งไปทาง
ส่งเขา
ส่งเอียง
นู้นไง
ในคลิปมันส่งไปทางนู้น
ไง
อ่าถูกถูกถือว่าถูกสามสองไป
อ่า
เอาละกึกกึกปะเอาละกึกกึกปะ
โอเคโอเค เลี้ยงแถวเลี้ยงแถว
ไม่มีไม่มี
ไปเลยนะ
นี่ผมแซงนะผมช้าเนี่ย
อันนี้
อันนี้คือชัดเลยนะ
อันนี้ดีกว่าคือเราเป็นกรรมการเนี่ยเราเราส่งให้น้ำหนักนี่ชัดเจนอยู่แล้วเราไม่มีการแบบว่ารักใครชอบใครลำเอียงไม่มีทีมนี้ถือว่าทำได้ perfect มากนะทีนี้ เอาไปห้าดาว
โอเค สิบสาม
หกสิบสามนะเป็นสิบสามแล้วนะหกดาวเต็มเนี่ยส่งไปไขว้ได้แต่แม่งติดขาตัวเอง
ทีมนู้นสองสาม ประมาณหนึ่ง
หลอกหลอกหลอกอีสานนะ
เพราะนั้นอันนี้เนี่ยขอหักเหลือครึ่งเดียวพอนะคุณเอาไปสามดาว
โคตรคู่
จบเกมแรกไปแบ่งกันไปฝั่งละสิบสามดาวจาก skill move เต็มทั้งหมดเนี่ยสิบแปดดาวแต่ให้แค่นี้ไปก่อนเพราะอะไรอยากให้แฟนๆทุกคนของ FC Online ไปเล่นสุภโชคสารชาติในเกมของเราเออไปใช้ skill move skill move ให้เต็มที่เอาสักสิบแปดดาวเต็มให้เหนือกว่าพวกนี้ไปเลยก็แล้วกันนะอ่ะแต่ว่าเกมยังไม่ตัดสินเสมอกันอยู่ก็จริงเกมหน้ามีให้แข่งกันอีกมีทั้งตอบคำถาม ดวลความแม่นด้วยการยิงประตูจะแม่นแค่ไหนไปดูกัน เกมที่สองมาถึงแล้วนั่นคือเกมใครตอบได้ได้ยิง ตอบถูกปุ๊บจะได้โอกาสไปยิงบอลให้โดนแผ่นป้ายทั้งสี่แผ่นสองแผ่นสีข้างล่างเขียวกับน้ำเงินสามคะแนนสองแผ่นมุมสามเหลี่ยมเหลืองกับแดงหกคะแนนแต่เกิดจากพระจับผูยิงแล้วมันไม่โดนแต่ว่าเข้าประตูได้ข้อละหนึ่งคะแนนใครพร้อมใครรู้ยกมือแล้วเดี๋ยวทีมงานให้สัญญาณแล้วตอบ
ใครใครยิงก็ได้
ใครยิงก็ได้แต่สมมติอ่ะสมมติคนแรกย้อนไปยิงปุ๊บย้อนต้องรอแล้วลูกสองต้องเป็นคนอื่นแล้ว
ได้ครับ
จนกว่าจะวนห้าคนกลับมาที่ย้อนใหม่ตามนี้นะกติกาแบบนี้นะข้อแรกพร้อมนะไป อ้าวไมเคิลตอบ
มากู
มาคุย
ไม่ใช่เออ
เดี๋ยว
โอเค
ฝั่งนี้ก็ตอบฝั่งนี้ไม่ได้นะเอ้ามาร์คคูคูเรย่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องบาสไปเอาลูกไหนเลือกเลยนะได้ทุกลูกมา
เอาสูงสูง สูง
ตอบถูกเตะไม่เข้าไม่โดนอะไรทั้งสิ้นศูนย์คะแนนมาพร้อมไปมา เอาไมเคิลทีมนี้ตอบ
เฮ้ย
สาม หลุยส์ดิอาซหลุยส์ดิอาซเป็นคำตอบที่ถูกต้องเอาใครไปยิงบูมไป
พี่ช่วยยกช้าเปลี่ยนคนนี้
บูม เฮ้ยบูม เฮ้ยโอเค สาม สามคะแนนมาเลยข้อต่อไปนะสามสองมา เอาฝั่งนี้
ใครวะ
ราฟาเอลนาดาว พี่ไม่ตอบกันนะพี่ไม่ตอบ
เปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งนี้ตอบเอาเชิญ
อเล็กซานเดอร์อาร์โน
แล้วพี่ไม่ช่วย
อเล็กซานเดอร์อาร์โนถูกต้องเอา
นาดาวกูจะหลุด นาดาวกูจะหลุด
เอาไม่เป็นไรได้หนึ่งคะแนนเอาได้หนึ่งคะแนน โอเคพร้อมนะสามสองมา เอา เชิญเร็ว ไม่ตอบเอาหมดเวลาเอาฝั่งนี้
ใครเขาแหวกครับ
ใครครับแหวกถูกต้องไปโต้ไป โอเค เอาได้อีกหนึ่งคะแนนสามสองมา เอาขึ้นทีมขึ้น ผู้เล่นเอาไปแล้วถูกต้องไปแม็กเลือกเอาลูกไหน เอาได้หนึ่งคะแนนโอเค มา ลูกต่อไปสามสองมา เอาฝั่งนี้
โอลิเวอร์กิน
ถูกต้องไปหกแต้มเบา หกแต้มเบา โอ้ ข้อต่อไปพร้อมนะสองคนนะ
ยังยังไม่เห็น
สามสองมา อุ้ยอุ้ยสาม สอง หนึ่งหมดเวลามาฝั่งนี้
กูคิดอยู่
หมดเวลาเอาใบหน่อยอยู่ลิเวอร์พูลอยู่ลิเวอร์พูลใครรู้ยกอ่ะ
โคดี้กัปโป
คนนี้เขาบอกถูกต้องเอาใครยิงเอาแล้วเป็นเรื่องแล้วลูกนี้ยังไงตีตื้นหรือเปล่า ตีตื้นหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย สามสองมา เอาฝั่งนี้
มอยเซสไคเซโด
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไมเซสไคเซโด
มอยเซสไกเซโดถูกต้องเอาใครเอาบูมเอา เอาเว้ย
มันเอาไปสามแล้ว เอาไปสามแล้ว
เฮ้ยอุ้ยโอเคหนึ่งคะแนนข้อต่อไปนะสามสองมา
โอเค
บรูโน่เฟอร์นันเดส
บรูโน่แฟร์นันด์ถูกต้องย้อนยังไง
หกแต้มย้อนหกแต้ม
เฮ้ย
ย้อนหกแต้ม
เฮ้ย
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 สามสองมา
โอเค
อ่ะฝั่งนี้
คริสโตเฟอร์เอ็นคู
คริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูถูกต้องเอา เอ้ยโอเคไม่เป็นไรหนึ่งคะแนนมากลับมาพร้อมนะสามสองมา อ่ะทางนี้ทางนี้
มาคัสแรชฟอร์ด
เฮ้ย
อ่า
มาคัสแรชฟอร์ดมาคัสแรชฟอร์ดถูกต้อง
มุมยากมุมยาก เอ้ยเอ้ย
สามสองมา
อืม
เอาขึ้น
แฮร์รี่แฮร์รี่แม็กไกวร์
ฮาร์รี่แม็กไกวร์ถูกต้องเชิญจ้ะเอาแล้ว เอ้ย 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 ข้อต่อไปสามสองมา เอาฝั่งนี้เร็ว
มานูเอลไนเออร์ตอบหมดเลย
มาเนลไนเออร์ถูกต้อง
เน้น
โอ้
สามสองมา เฮ้ย
โอเค
อ่าทางนี้ จอห์นสโตนถูกต้องไป
เข้าก่อนพี่
เฮ้ย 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 สามแต้มมา สามสองมา ฝั่งนี้
มีจูเนียร์
วินิซิอุสจูเนียร์ไปเอาไว้กองยังไง กองยังไง โอ้ย สามสองมา เอาขึ้น จูเบลลิงแฮมไปเลือกกี่แต้ม เฮ้ยแต้ม เฮ้ยอุ้ย สามสองไป เอาฝั่งนี้
อาราโค
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถูกไม่ถูก
ได้ไหมรับเวลา
แล้วได้แล้วได้แล้วบุกโยซาก้า
เอ้าทางนี้กลับมาทางนี้นะถูกนะเอ้าได้ยิงเลยเชิญเลย โอเคไม่เป็นไรเอาไปก่อนหนึ่งคะแนนมาข้อสุดท้ายพร้อมนะสามสองมา เอาฝั่งนี้
ดาวิดอัลบา
เดวิดอัลบาไปเอาหกนี่ปิ้นเลยนะหกอ่ะ ปิ้นเลยนะหกอ่ะ โอเคเอากลับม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 าจบไปเรียบร้อยกับเกมใครตอบได้ได้ยิงซึ่งโอ้โหค่อนข้างชัดเจน หลังจากเกมแรกเนี่ยเสมอไป สิบสามต่อสิบสาม เกมนี้ ต้องบอกว่ามาแรงเหลือเกินกับบวกแปดยูไนเต็ดชนะไป สิบสองต่อสามคะแนนยังไงฝั่งนี้โดนลงโทษแน่ๆแล้วล่ะนะแต่เดี๋ยวลงโทษเดี๋ยวว่ากันให้ทุกคนโหวตเลือก เอ็ม วี พี มาหนึ่งคนเจ๊มีของรางวัลมอบให้แม็กเวลว่ามาเลือกใคร บูมนะโอเคไบร์ทเลือกใคร บาสนะโอเค <laughs> ฝั่งนี้
บูมแล้วกัน
เอาบูมโอเค
ผมให้พี่ปาล์ม
อ๋อใครให้ให้ยอดเหรอโอเคยอดนะอ่ะบาส
ไม่ไมเคิล
ไมเคิลโอเค
ไมเคิล
ไมเคิลอ่ะไมเคิลได้ใคร
ผมให้บูม
บูมพี่กิน
ไอ้กองครับนาดาว
ไอ้กองนะ <laughs> กองด้านดาวบูมให้ใคร ไมเคิลยอดให้ใครฮะ
บาสหกเก้า
บาสหกเก้าบูมกับไมเคิลตอนนี้คะแนนเท่ากันที่สามต่อสามเพราะนั้น
เตะแข่งกัน
เตะแข่งคนละหนึ่งลูก ใครเตะโดนป้ายไหนก็ได้ชนะไปเลยเป็น เอ็ม วี พี ของวันนี้ใครโดนป้ายบนก็มีโอกาสชนะไปเลยใครโดนป้ายล่างก็มีโอกาสชนะเพราะว่าสามแต้มกับหกแต้มยังคงอยู่แต่ถ้าเข้าประตูได้หนึ่งแต้ม อ่ะใครก่อน
ไมเคิลเอาหกไมเคิล
โอเคไมเคิลก่อนไปพร้อมนะ
ไมเคิลเอาหกเลย
ลุย
หกเท่านั้นไม่หก
เร็ว
เออ
เร็ว
เออ
เฮ้ย
โอเคหนึ่งคะแนนนะ
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้
บูมเตะโดนป้ายไหนก็ได้มึงชนะเลย สามสองไป เฮ้ย
เอ้ายังยัง
ไม่โดน
ต่อนะอีต่อ
ตะกี้ขึ้นก่อนไปแล้วตอนนี้หนึ่งคะแนนเท่ากันเอาบูมก่อนเชิญ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ย เรียบร้อย
ไมเคิลหกไมเคิลหก
แป๊บนึงนะตอนนี้ชนเสาถือว่าไม่ได้คะแนนนะเอาเลย
เอาไป
เฮ้ยแต่ว่าก็ถือว่าเข้านะ
โอเคครับ
เอาถือว่าผู้ชนะเป็นไมเคิลโอเค และเราก็ได้ เอ็ม วี พี ของเราในวันนี้นั่นคือไมเคิลศูนย์สี่ แล้วก็รองแชมป์ของเราได้แก่บูม
ทีมมุ้ยหมดเลย
ยอดบอกแล้วยอดจะกินเยอะอ่ะยอดกินเยอะนี่ยอดก็ไม่แม่นอ่ะ
ใส่พลังตรงนู้นไปแล้ว
<laughs> พลังหมดแต่เดี๋ยวมีรอบดึกเดี๋ยวจะลงทีมร่วมกันตรงนั้นยอดโชว์ให้เต็มที่นะอย่าให้เจ๊ผิดหวังนะ
ไม่ผิดหวัง
เออเพราะเจ๊ไม่ค่อยคาดหวังกับมึงอยู่แล้วล่ะ ผู้ชนะมีของรางวัลมาแจกด้วยนี่เลยเป็นเสื้อทอทแนมฮอตสเปอร์พร้อมลายเซ็น อันนี้มอบเป็นไมเคิลเลยส่วนรองแชมป์นี่เลยแผ่นรองเมาส์ชุดใหญ่เลยมอบให้กับบูมนี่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 ชูหน่อยชูหน่อยแต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้นะความสนุกของเราหลังจาก challenge ตรงนี้เดี๋ยวเราพักแป๊บเดียวสั้นๆตรงนี้แล้วเดี๋ยวตอนค่ำมีเตะบอลกับศาลาธรรมศพลีกเดี๋ยวดูดิว่าทีม FC Online ของเราวันนี้จะได้สักกี่แต้มแม่แต่ก่อนจะไปมัน ทีมแพ้มันต้องมีบทลงโทษยอดเจ๊จำเป็นต้องทำจริงๆขอแป้งหน่อยตอนนี้เนี่ยเรามีแป้งอยู่ในมือแล้วไหนๆเพื่อความสามัคคีแล้ว ทีมใครก็แปะคนนั้นกันแล้วกันคนแรกบูมบูมก็ต้องปะเพื่อนซีนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เชิญ
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
เชิญเลยมันมันบอกว่าขอเยอะนะเจ๊
โอ้โห
แล้วแต่ แล้วแต่ เออ
มอบแล้วอ่ะ
โอ้โห
แล้วมันเหลือตรงกลางไม่ได้
มาคนต่อไปมา
โอ้โห
ไป
เฮ้ยเอาด้วยจังอ่ะ
เลยชุบแป้งแล้วทอดแดกได้เลยอุ้ยอุ้ยน่ารักอุ้ยน่ารัก เรียบร้อยบทลงโทษของเรานะก็เป็นทีมชนะคือบวกแปดยูไนเต็ดเย้ ส่วนผู้แพ้ก็ ออสตาเอ็กซ์ไลน์สุดหล่อหน้าขาววอก
มี
เติมไปอีกโอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูช่วงต่อไป วันนี้ถึงเวลาตรงนี้แล้วกำลังจะ kick off กับการมาเยือนศาลาธรรมศพลีกคุณต้องทำความเคารพประธานศาลาธรรมศพลีกก่อนนี่ประธานอุ้ย เป็นไร
บอกวันนี้มันต้องไอ้นี่ไงเกิดการแข่งขันเออแล้วพวกนี้เวลาเจอในแรงมันตบเรายับเลยตบเรายับเลย
เอาแล้ว
ในฐานะประธานลีกนะครับผมต้องขอกล่าวต้อนรับน้องๆนักแข่งก่อนนะครับ
เชิญเลยเชิญเลย
พวกคุณโดนผมแน่ ไม่หรอกวันนี้คือเดี๋ยวจะทำผลงานให้เต็มที่คืออยากให้น้องๆเรียนรู้ถึงความพ่ายแพ้เพราะหลังจากนี้น้องจะไม่แพ้แล้ว
เฮ้ย
ให้ความพ่ายแพ้มันจบแค่วันนี้พอหลังจากนี้ชนะเท่านั้น
พอไปแข่งนี่ FC Pro Champions Cup
ใช่ครับ
ก็คือลุยไปถึงแชมป์เลยไม่แพ้อีกแล้ว
ไม่มี
จะแพ้แค่วันนี้
วันนี้เท่านั้นเพราะว่าเจอกับทีมผมเหลืองเหมืองแร่
เออ
แห่งศาลาธรรมศพลีก
เป็นเรื่องแล้ว
กีฬาเนี่ยมันก็สอนให้เรารู้แพ้รู้ชนะเราเล่นกันเพื่อแบบว่า
ความสามัคคี
สมานฉันท์
ความกระชับมิตร
ไอ้คีนมองพี่นานแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี้ประธานลีก
ประ
ประธานทีม
ประธานทีม
ไม่ได้ดูและน่ากลัวอะไรเท่าไหร่
สั้นๆแต่ได้ใจความไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรสักเท่าไหร่
ก็ถูกของมัน
คิดว่า
ขอให้เป็นเกมที่ดีนะ
อุ้ย จี จี ว่ะกูเกม
กูเกม
เดี๋ยวได้ จี จี ดับเบิลยู พี
เฮ้ยคิดว่าสกอร์เกมนี้จบเท่าไหร่
เจ็ดต่อ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณนะสกอร์จบเท่าไหร่วันนี้
ประมาณสอง
สองเราเราสอง
สองนาที
วิ่ง
อยู่ในอยู่ในสนามแค่สองนาทีเดี๋ยววันนี้จะได้รู้กันว่า FC Online ตัวแทนประเทศที่ไปแข่ง FC Pro Champions Cup
ครับ
กับสาราธรรมศพลีกใครที่อยู่ใครที่ไป
ใครที่อยู่เด้อ
พูดเรื่องนี้ แต่โตมาแม่เสร็จแล้วปานดาราโกสิบบ่พูดมาโชว์คือคักแท้นออายทั้งบ่ยาง
เฮ้ยพอแล้ว
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานโก ตัวมาดแมนหุ่นปานดาลาโก แต่งตัวมาดแมน
ให้เด็กๆมันรู้ว่าที่เนี่ย ศาลาธรรมศพลีก
จะไปขู่เขาอะหายใจให้ดีก่อน
จบไปเรียบร้อยกับสาราธรรมศพลีกเป็นไงโดนไปสี่ลูกเพื่อน
ก็เฉย
เออ เพราะเราแพ้ที่นี่แต่เดี๋ยวเราไปแข่งนู่นเราจะเป็นแชมป์ถูกไหม
ได้
แต่วันนี้ทีมทำดี
อ่ะ
ยันใส่คุกไปทีนึง
ดีมากดีมากดีมาก
อันนี้ถือว่าทุกคนปรบมือให้คุณกิน
เย้
บอกเลยเมื่อกี้หนักอุ๊บ
ก็ขอให้น้องทุกคนประสบความสำเร็จประสบชัยชนะแล้วก็ขออวยพรแบบสั้นๆแล้วกัน
เออเออ
ขอให้ทุกคนจงมีอายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิตวันนับของโสภิตสำลิดผล สุขลังสำราญบรรดาโดนภาระล้นก้าวหน้าสถาพรพรได้คิ้วเลิศพรได้ยศประเสริฐขอให้พรให้เกียรติกับทุกคนและขอให้น้องๆทุกคนจงสุขสวัสดิ์พัฒมงคลสมบูรณ์บุญผลลาภยศเสริญเงินทองไหลมาเทมาดังน้ำประคงคาที่ไหลเย็น จะคิดการคิดงานสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการเดินทางไปปลอดภัยค้าขายร่ำรวยหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนเด็กมาแขนได้เงินล้านเดินกลับบ้านขอให้เดินทางปลอดภัยนับตั้งแต่เป็นต้นไปตราบชั่วกาลและนานเทิน
สาธุ
วันนี้เนี่ยเมื่อกี้เราเล่นกันคือเป็นคู่แข่งกันแต่หลังจากนี้พวกเราจะเป็นแฟนคลับของน้องๆ
อ่า นี่
เชียร์เพราะว่านี่คือการเป็นตัวแทนประเทศด้วย
สุดยอด
แล้วก็พวกเราอะฝีมือดีอยู่แล้วขอแค่น้องเป็นตัวเองผมว่า
ใช่ใช่
ใช่เป็นตัวเองเลยนะยศซี่ ฝากติดตามด้วยช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนฝากด้วยกับการติดตามผ่านทางช่องทางของ FC Online เรา
ครับ
นะทั้งแฟนเพจ YouTube แล้วก็ TikTok มีหมดเลยฝากด้วยฝากด้วยนะอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยปรบมือเชียร์น้องๆหน่อยเย้
อย่าลืมเชียร์นักกีฬาไทยด้วยนะครับสำคัญสุดคือกำลังใจนะ น้องๆเก่งอยู่แล้วนะครับ
กำลังใจ
ไปแล้วครับ ไม่งั้นไม่จบครับ สวัสดีครับ ขอ